ในดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มีครอบครัวเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสุขสบาย พวกเขามีบุตรสาวราวกับนางฟ้าตัวน้อยๆถึงสิบสองคน ชีวิตเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรื่นรมย์ แต่โชคชะตาก็เล่นตลก ความแห้งแล้งทำให้พืชพันธุ์เหี่ยวเฉา เงินทองเศรษฐีร่อยหรอลงทุกวัน จากผู้มั่งคั่งกลับกลายเป็นผู้ยากไร้ ในแต่ละวันสองสามีภรรยาจะออกหาเก็บผักจับปูจับปลามาต้มกิน อาหารที่หามาได้ต้องแบ่งให้ลูกสาวทั้งสิบสองคนจนหมดสิ้น พวกเขายอมอดเพื่อให้ลูกได้อิ่มท้อง ค่ำคืนหนึ่ง ความหิวโหยเข้าครอบงำสองสามีภรรยา แอบแบ่งปูที่เหลือไว้ส่วนหนึ่ง หวังบรรเทาความหิว คืนนั้น ขณะที่กัดขาปู ดังขึ้นก้องในความเงียบ ลูกสาวทั้งสิบสองคนกำลังหลับใหล สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหิวโหย เมื่อเห็นพ่อแม่กำลังกินปู พวกเธอก็พุ่งเข้าแย่งชิงจากปากพ่อแม่จนน่าเวทนา ภาพนั้นบาดลึกในใจของสองสามีภรรยา พวกเขาตระหนักดีว่าชีวิตเช่นนี้ไม่อาจดำเนินต่อไปได้อีกแล้ว ด้วยความสิ้นหวัง พวกเขาออกอุบายอันเลวร้าย หมายจะทิ้งลูกๆไว้ในป่าลึก พอรุ่งเช้า สองสามีภรรยาจัดห่อข้าวห่อปลาสิบสองห่อ และบอกลูกๆว่าจะพาไปเที่ยวป่า เมื่อถึงป่าลึก พ่อกับแม่ก็แกล้งบอกลูกๆว่า
พ่อกับแม่ปวดขี้ เดี๋ยวขี้เสร็จแล้วจะรีบกลับมาหาลูก ๆ นะ
แล้วทั้งสองก็หายตัวเข้าไปในป่า เมื่อเสร็จธุระทั้งคู่ก็แอบออกจากป่าไปโดยไม่เหลียวหลังกลับ ลูกๆนั่งรอพ่อแม่ด้วยความไร้เดียงสา เมื่อเห็นว่านานผิดปกติ พวกเธอก็เรียกหา ทันใดนั้นเสียงขานรับก็ดังขึ้นมาจากกองอุจจาระของพ่อแม่ที่ทิ้งไว้ ลูกๆคิดว่าพ่อแม่ยังอยู่ใกล้ๆ เลยนั่งรอต่อไป เวลาล่วงเลยผ่านไปจนบ่ายคล้อย พ่อแม่ก็ยังไม่กลับมา ทุกครั้งที่เรียกหาก็มีเสียงตอบรับจากกองอุจจาระเช่นเคย ลูกๆจึงเดินตามเสียงนั้นไป จนพบว่ามันเป็นเพียงเสียงจากกองอุจจาระของพ่อแม่ ความจริงอันโหดร้ายที่พวกเธอตระหนักได้ทันที ว่าพ่อแม่ได้ทอดทิ้งพวกเธอไปแล้ว ความเหนื่อยล้าและความหิวโหยเริ่มย่างกราย ลูกสาวทั้งสิบสองคนต่างแกะห่อข้าวที่พ่อแม่ให้มา หวังจะบรรเทาความหิว แต่แล้วพวกเธอก็ต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ห่อแล้วห่อเล่ากลับมีแต่ขี้เถ้า แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิด น้องคนสุดท้องแกะห่อข้าวของตัวเองออก เผยให้เห็นข้าวกับปลาที่น่ากิน เมื่อพี่ๆเห็นเข้า ก็พากันเข้าแย่งชิง